เกมแนว Souls-like หรือบางคนจะเรียกว่าเกม Soulsborne เป็นแนวเกมที่คิดค้นโดยฮิเดทากะ มิยาสกิ จาก From Software ถูกใช้ครั้งแรกในเกม Demon Souls ในปี สองพันสิบ บนเครื่อง PlayStation สาม และหลังจากนั้นก็ถูกสานต่อมาด้วย Dark Souls ทั้ง สาม ภาค Bloodborne Demon Souls Remake Sekiro Shadows Die Twice และเกมล่าสุดอย่าง Elden Ring ใครๆก็รู้ว่าเกมนี้มันยาก เพราะมันยากเนี่ยแหละ ผมจึงลองซื้อ Dark Souls สาม มาเล่น แต่หลังจากที่ผมเล่นไปครึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้แตะเกม Souls อีกเลย จนกระทั่งผมมาดันไปเจอเกมเกมหนึ่งในเพจ Gaming Dose เกมนี้มีชื่อว่า Little Witch Nobeta
失礼しますが死んでください。
เจ้าหญิง เอ้ย แม่มดน้อยโนเบต้า เป็นเกมแนว Souls-like อนิเมะ ขายในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ในรูปแบบของ Early Access ที่ผมสนใจเกมนี้ก็เพราะว่าเกมนี้นั้นได้ VTuber จาก Hololive มาพากย์เสียงบอสในเกมด้วย พอแบบนี้แหละ ผมจึงโหลด demo มาเล่น แล้วมันก็สนุกมาก ผมเลยจัดไปเลย สองร้อย บาท และนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้เจอ ขอบ่นเรื่องการบังคับก่อน คือการบังคับด้วยจอย พี เอส สี่ เนี่ย มันถือว่าห่วยมากครับ การตั้งปุ่มนี่มันมั่วไปเลย ผมมายืนยันได้จากคลิปที่ผมถ่ายมา กด L หรือ อาร์ สอง เป็นการหันซ้ายหันขวา D-pad ขึ้นลงเป็นการเลือกไอเทมซ้ายขวา D-pad ซ้ายขวาเป็นการหันขึ้นหันลง อาร์ สาม เป็นการ pause เกม กด Option หรือ Touchpad เป็นการยิงเวทมนต์ กดกากบาทเป็นการชาร์จเวทมนต์ สี่เหลี่ยมคือการหลบ วงกลมคือกระโดด ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นด้วยจอยอย่างมีความสุขนี่ ผมขอแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Xbox One Controller นะครับ โดยสามารถทำได้ดังนี้ เนื้อหาของเกมนี้จะเป็นเรื่องราวของแม่มดน้อยโนเบต้าตามชื่อแหละ ที่มายังปราสาทแล้วได้ยินเสียงแมวร้อง ก็เลยต้องเข้าไปรับมือกับความชิบหายที่อยู่ข้างใน เพียงเพราะว่าไปช่วยแมวแค่ตัวเดียว นี่คือเรื่องราวคร่าวๆที่ผมสามารถเล่าได้ ไปเล่นเอาเองแล้วกัน ก่อนหน้านั้นนะผมว่าบ่นเรื่องการใช้จอยเล่นใช่ไหมครับ โอเค มาพูดถึงการใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์เล่นกัน คือการบังคับด้วยเมาส์กับคีย์บอร์ดเล่นนั้นน่ะ ไม่เลวร้ายเลยสักนิด การควบคุมมามันคล่องตัวมาก แต่ผมว่าถนัดจอยมากกว่า และนี่ก็คือ gameplay ของผมระหว่างจอยและคีย์บอร์ดกับเมาส์ พูดถึงบอสครับ ผมบอกไปแล้วว่ามีสมาชิก Hololive มาพากย์เสียงด้วย ซึ่งผมอาจจะนับตามเนื้อเรื่องในเกมแล้วกัน เริ่มจากตัวแรก ทาเนีย บอสตัวแรกในเกม พากย์โดยโอมารุโพกา สมาชิกจากรุ่นที่ห้า
私もこのリボンお気に入りなの。だから、どんな器に変わっても、このリボンをつけてるの。
โมนิก้า บอสตัวที่สอง พากย์โดยชิราคามิฟูบุกิ จากรุ่นที่หนึ่ง
あなたも一緒に遊ぶ？そうだよ。みんなと仲間と一緒に負けた子がソウルエッセンスをあげる遊びをしてたの。そしたら、あたしだけになっちゃった。
และตัวล่าสุดครับ วาเนซ่า บอสตัวสุดท้ายที่จะมาในตัวเต็ม พากย์โดย ชิโรกาเนะโนเอล จากรุ่นที่สาม เฮ้ย แต่ว่าดูไปดูมาเนี่ย มันก็หน้าตาคล้ายๆคารี่อยู่นะเนี่ย
まだ力を感じられません。
Little Witch Nobeta ยังไม่มีวันขายตัวเต็มที่แน่นอน แต่ว่าจะขายในเดือนเมษายนนี้บน พี ซี PlayStation และ Nintendo Switch โอเคครับ เข้าสู่ช่วงท้ายก่อนปิดคลิปนะครับ อ่า จากที่ผมบอกไปในคลิป Red Dead Redemption สอง ตอนเก็บตังค์ไม่จำ เอ้ย ตอนเก็บทองไม่จำกัดเนี่ย ผมอะบอกไว้ว่าผมเนี่ยจะปลดประจำการไมค์เก่าของผม และผมอะจะ จะซื้อไมค์ใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาแล้ว มันคือไมค์ตั้งตัวแหละ ซึ่งมันดีกว่าไมค์แขวน ไมค์แขวนนะ เออ สักอย่างแหละ ซึ่งถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบแล้วก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมเอง แล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจผมของผมเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ